เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้าบ้านสวนติดลำคลองนะผู้ชมเล็กซื้อเล็กอยู่ติดคลองใหญ่เลย มีบ้านในถึง2หลังนะครับ บ้านหลังใหญ่1หลังหลังเล็ก1หลัง แล้วก็มีบ้านรังนกอีก1หลังครับ มีนกเข้ามาทำรัง มีรายได้เข้าแน่นอนครับ แล้วในสวนก็ปลูกต้นไม้ไว้หลากหลายชนิด บรรยากาศก็ดีร่มรื่นวิวภูเขาติดลำคลองขนาดใหญ่ ทำเลดีบรรยากาศดีนะครับ ใกล้วิทยาลัยด้วยใกล้ตลาดใกล้ร้านค้าไม่ห่างไกลแหล่งความเจริญ บ้านสวนสวยๆครับของใหญ่ครับไม่ต้องกลัวขาดแคลนน้ำ ขอฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับมาชี้เป้าบ้านสวยๆทำเลดีเลือกซื้อกันประจำทุกวันได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดถูกใจให้ด้วย ท่านใดสนใจไปดูฐานที่จริงกันได้ แปลงนี้อยู่ บางสะพานครับอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบ ราคาเปิดมาที่ 2,200,000 บาทครับ ตัวเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงนส4จกับพทบ5ครับพื้นที่3ไร่82ตารางวา สนใจก็สายตรงถึงผู้ขายได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับสวัสดีครับ